สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะต่ายจะมาอัปเดตต้นมะระให้ดูค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ดอกเกิดเต็มเลยนะคะ แล้วก็ต้นมีความยาวขึ้นเลื้อยไปทั่วเลยนะคะ จากที่ต่ายได้ปลูกลงในกระถาง แล้วก็นำกระถางมาวางตรงค้างผักแบบนี้ค่ะ นี่ดอกเต็มเลยนะคะ แล้วก็เริ่มจะติดผลแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้ต่ายพามาดูค่ะ นี่ค่ะ สองลูกแรกของเรานะคะ ที่เห็นชัดเจนเลยนี่ค่ะ เป็นมะระสองลูกแรกนะคะ ที่ติดผลแล้วนี่ค่ะ โอ้โห อีกไม่กี่วันน่าจะได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะทุกคน แล้วก็มีอยู่ด้านในด้วยนะคะ นี่ลูกเล็กๆด้านในนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่เลย ลูกเล็กๆเห็นอยู่หลายลูกเลยค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็มีลูกเล็กๆติดมานะคะ นี่ค่ะ อีกลูกหนึ่งที่เป็นลูกเล็กๆนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะโตขึ้นแล้วค่ะ นี่คือต้นมะระของต่ายนะคะ จากการที่ต่ายได้บำรุงนะคะ โดยใช้ไข่นะ ใช้ไข่มาบำรุง แล้วก็ปุ๋ยคอกผสมกับเปลือกไข่ค่ะ นี่เขาออกดอกเต็มเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีอีกหลายจุดเลยที่เตรียมกำลังจะออกดอกนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ แบบนี้อีกเพียบเลยนะคะ เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ในช่วงที่พืชของเรานะคะกำลังออกดอกหรือว่าเริ่มติดผลแบบนี้นะคะ ต่ายก็จะใช้ตัวช่วยในการบำรุงด้วยค่ะ นั่นก็คือเจ้าฮอร์โมนไข่ตัวนี้ค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะ ประโยชน์เขาเยอะมากเลยค่ะทำให้ขั้วเหนียวนะคะ เร่งดอกเร่งผลค่ะ ในช่วงที่พืชกำลังออกดอกออกผลแบบนี้นะคะ เราสามารถใช้ฮอร์โมนไข่มาราดรดได้เลยค่ะ วันนี้ต่ายก็จะใช้ไป1ช้อนโต๊ะนะคะ มันเปื้อนนะคะ หกเลยนะ 1ช้อนโต๊ะกับอีกนิดนึงค่ะ แค่นี้พอ เพราะว่าน้ำของเราเนี่ยไม่ถึง 20 ลิตรนะคะ ถ้าน้ำ 20 ลิตรก็ใช้ 2-3 ช้อนโต๊ะได้ค่ะ อันนี้น้ำต่ายที่ต่ายเตรียมมาเนี่ยก็ประมาณ 10 ลิตรเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะประโยชน์เยอะมาก ถ้านำมาใช้ช่วงที่เขาออกดอก หรือว่าเริ่มออกผลเนี่ย จะช่วยทำให้ดอกไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ ถ้าเกิดว่าใครปลูกพืชที่ออกดอกและออกผลอย่างเช่นมะเขือหรือมะเขือเทศนะคะ หรืออาจจะเป็นมะระก็ได้นะคะ ถ้าเขาออกดอกมาแล้วดอกหลุดร่วงไป สามารถใช้ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ ก็คือขั้วไม่เหนียวนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เยี่ยมมากๆเลย เดี๋ยวเราไปรดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เห็นเริ่มผลมาแล้วนี่เล็กๆแบบนี้ค่ะ เราก็รดไปเลยนะคะ ที่โคนค่ะ หลายๆคนอยากจะฉีดนะคะ ก็สามารถนำมาฉีดได้ค่ะ ฉีดพ่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะราดรดเลยก็ได้ค่ะ บริเวณนี้หญ้าอาจจะรกๆหน่อยนะคะ ทุกคน ทั้งหมด 8 กระถางด้วยกันนะคะ อีก 2 กระถางทางนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้รดได้นะ ทุกๆ 3 วันหรือทุกๆ 5 วันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอดีนะคะ น้ำ1บัวรดได้ 8 กระถางพอดีเลย นี่ค่ะ อีกไม่กี่วันนะคะ ก็น่าจะเก็บเกี่ยวมะระลูกนี้ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ สำหรับการดูแลมะระนะคะ ต่ายก็ได้ทำคลิปตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ชมหรือว่าอยากทราบวิธีการปลูกมะระนะคะ สามารถเข้าไปดูในคลิปเก่าๆของต่ายได้เลยนะคะ ไปที่ playlist นะคะ เข้ามาที่ช่อง YouTube ของต่าย ไปกดที่ playlist แล้วก็เลือก ชื่อ playlist ว่าการปลูกมะระนะคะ ก็จะเจอคลิปทั้งหมดเกี่ยวกับการปลูกมะระค่ะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ